ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ กับคลิปเมื่อวานนี้นะครับ ผมนำเสนอหลวงปู่ทวดราคาเบานะครับ แต่พุทธคุณมากมายนะครับ คือหลวงปู่ทวดหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของวัดห้วยมงคลนะครับ ครับ กับคลิปวันนี้นะครับ ผมอยากนำเสนออีกรุ่นหนึ่งนะครับ เหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญยุคเก่านะครับ คือเหรียญหลวงปู่ทวดวัดพะโคะรุ่นแรกปี 06 นะครับ ครับ หลวงปู่ทวดวัดพะโคะนะครับ เป็นพระที่เขานิยมเล่นหากันนะครับ เป็นพระยุคเก่านะครับ อยู่ทางภาคใต้นะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ครับ ผมเคยนำเสนอครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นพระเนื้อว่านของวัดพะโคะนะครับ แต่สำหรับวันนี้เป็นเหรียญนะครับ ครับ เหรียญพร้อมกันสร้างพร้อมกันกับเนื้อว่านนะครับ คือสร้างเมื่อปี 2506 นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ครับ พระครูวิสัยโสภณทิมนะครับ เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับ ครับ นี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ครับ พระเหรียญออกใหญ่หน่อยนึงนะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับ นั่งสมาธินะครับ บนอาสนะนะครับ ที่เขียนว่าเป็นยันต์อักขระนะครับ มีเนื้อเดียวนะครับ เนื้ออัลปาก้า เหรียญออกใหญ่หน่อยนะครับ ข้างบนนะครับ ครับ เป็นต้นคล้ายๆกับต้นโพธิ์นะครับ เป็นพิมพ์ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะครับ ครับ ด้านหลังนะครับ เขาจะเขียนคำว่าหลวงพ่อพะโคะนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับ เป็นเหรียญที่พบเจอได้ยากนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าเปลือยนะครับ ครับ เป็นเหรียญขนาดเครื่องหน่อยนึงครับ ใหญ่หน่อยนึงครับ ครับ สร้างพร้อมกันกับเนื้อว่านนะครับ มีพระเนื้อว่าน แล้วก็มีเหรียญนะครับ แล้วก็มีพระปั๊มหลังตัวหนังสือนะครับ ของวัดพะโคะปี 06 นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ ที่คนทางใต้เขานิยมเสาะแสวงหานะครับ ถือว่าเป็นสมเด็จเจ้าพะโคะนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกด้วยนะครับ ครับ ที่ผมนำเสนอวันนี้นะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ครับ ให้พี่น้องได้จดจำไว้นะครับ ได้เจอว่าเผื่อได้เจอครับ จะได้รู้ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญวัดพะโคะปี 06 นะครับ สร้างพร้อมกับเนื้อว่านนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ครับ ผมได้มาสภาพสึกอย่างนี้นะครับ 3,000 กว่าบาทนะครับ สมัยเก่านะครับ พบเจอได้น้อย ไม่ค่อยเจอนะครับ เหรียญสร้างไม่เยอะนะครับ ครับ ครับ หลวงปู่ทวดวัดพะโคะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับ ครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ ครับ ส่วนนี้เป็นเนื้อว่านนะครับ รุ่นแรกของวัดพะโคะนะครับ สร้างพร้อมกันกับเหรียญนะครับ ที่ผมเคย เนื้อว่านผมเคยนำเสนอให้พี่น้องได้รับชมแล้วนะครับ ครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ ครับ วัดพะโคะนี่เป็นหลวงปู่ทวดที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีอานุภาพครบทุกด้านนะครับ แล้วแต่ที่เราจะระลึกถึงขอบารมีท่านนะครับ ครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับปลุกเสกสมัยเก่าครับพศลึกนะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อว่านนะครับ ครับ เป็นเนื้อนิยมนะครับเนื้อดินปลวกนะครับ ผมเคยให้ผู้ชมได้ดูครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ผมลืมเหรียญนะครับ วันนี้ผมเลยนำเสนอเหรียญด้วยนะครับ สร้างในวาระเดียวกันนะครับ ทั้งเหรียญทั้งเนื้อว่านนะครับ ครับ นี่เป็นเหรียญของวัดพระโคะปี'06นะครับ ครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ครับ ข้างบนนี้เป็นรูปต้นโพนะครับ ครับ เหรียญออกใหญ่หน่อยนึงนะครับ แต่ว่าเป็นพระดีพิธีดีนะครับ ครับ ผมอยากให้พี่น้องได้ศึกษาและสะสมนะครับเผื่อเรามีโอกาสเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับ ถึงจะเป็นเหรียญสึกหรือสภาพสวยนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ครับไม่เห็นของเก๊นะครับ เหรียญนี้ผมยังไม่เจอของเก๊นะครับ ครับเนื้ออัลปาก้าต้องดูง่ายนะครับ อัลปาก้าต้องอมเขียวนะครับ เหมือนกับเหรียญของวัดช้างให้นะครับ วิธีหลักดูการเนื้อดูอัลปาก้านะครับ ครับ หลวงปู่ทวดศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันทั้งนั้นนะครับ ต่างกันที่ราคานะครับ แต่ว่าเป็นตัวเลือกนะครับ ราคาหลวงปู่ทวดจะต่างกันนะครับ ที่วัดที่ราคานะครับ แต่ถ้าพุทธคุณนะครับ ผมว่าไม่ว่าพระเก่าพระใหม่นะครับ ครับหลวงปู่ทวดขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นครับ คุ้มครองให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ ครับกับคลิปวันนี้นะครับหลวงปู่ทวดเหรียญหลวงปู่ทวดวัดพะโคะปี'06ผมก็ขอแนะนำให้พี่น้องได้ชมเท่านี้นะครับ ครับพรุ่งนี้นะครับ ผมจะเอาวัดปราสาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะเจาะลึกวัดปราสาทเนื้อสีขาวนะครับทำไมเขาถึงนิยมเล่นหากันนะครับ ครับกับวันนี้นะครับ เหรียญวัดพะโคะผิดพลาดประการใดกราบขออภัยเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ